ดูแล้วกัน ไม่ไปขัดขวางนะ ดูการปฏิบัติหน้าที่แล้วกัน พอดีโทรศัพท์ผมมีปัญหาครับต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วย นะครับ เป็น จราจรสป.นี่คืออะไร สมุทรปราการอ๋อเป็นจราจรของเมืองสมุทรปราการครับ เป็นของพจวเลยพจวเมืองสมุทรปราการเลยไม่ใช่ของบางพลีนะ แต่ตั้งอยู่ตรงคลองส่งน้ำซึ่งเป็นเขตของบางพลีนะครับนี่เนี่ยป้อมคลองส่งน้ำ <coughs> เป็นเขตของบางพลีครับ นู่นรถจอดอยู่นู่นอยู่เลียบถนน บางนาตราด ป้ายก็อยู่ข้างหน้านู่นแหละครับ แต่ที่เลี้ยวมานี่ไม่มีนะไม่มีป้ายไม่มีกลวยอะไรเลย แต่เจ้าหน้าที่จราจร4นาย สามารถมายืนดักตรงนี้ได้ ระเบียบการตั้งจุดตรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมานี่บอกเลยว่าไม่มีผลนะครับบังคับใช้กับลูกน้องไม่ได้ ซึ่งสภ.เมืองสมุทรปราการนี่ห่างจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ไกลนะครับไม่ไกลนะไม่ต้องไปพูดถึงต่างจังหวัดด้วยซ้ำไป เนี่ยจากสมุทรปราการไปสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ ไม่กี่กิโลหรอก แต่คำสั่งและระเบียบ ลูกน้องไม่ถือปฏิบัตินะครับเนี่ยไม่ถือปฏิบัติ ท่านนั้นเพิ่งมาท่านนั้นเพิ่งมาใหม่ ลูกน้องก็ยืนดักนี้แหละ ผมมาเมื่อกี้นะเรียกเอาเรียกเอาเรียกแบบโอ้โหรถจอดนู่นยาวไปยันนู่น ตอนนี้ไม่เรียกละ ตอนนี้ไม่มีเรียกละ จริงๆแล้วนะครับนู่น ป้ายท่านตั้งอยู่ตรงนู้นเห็นไหมป้ายตั้งตรงนู้น กลวยตั้งอยู่ตรงนู้น แล้วทำไมไม่ไปยืนปฏิบัติหน้าที่ตรงนู้น นะ จะมาอ้างว่าจุดใกล้เคียงมันไม่ใช่หรอกครับ ผมไม่รู้ว่าท่าน เข้าใจความเดือดร้อนของประชาชนหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ขออนุญาตเปลี่ยนไม้เซลฟี่ครับ นู่นไปยืนปฏิบัติหน้าที่ตรงนู้นน่ะมันจะดูสวยงามกว่านะครับ ท่านมายืนดักหัวโค้งเนี่ยไหมรถเขาจะเลี้ยวมาเห็นไหม เห็นไหมรถเขาจะเลี้ยวมา เมื่อกี้ที่ผมมานี่โอ้โหเรียกรถเต็มเลยเนี่ยเรียกรถ พากันยืนดักทำให้รถติดด้วยนะครับ ถามว่าแบบนี้มันเข้าข่ายในการตั้งจุดตรวจไหม ถ้ามายืนแบบนี้ไม่เข้านะครับถ้าอย่ามายืนดักแบบนี้ไม่เข้าอันนี้เขาเรียกยืนดัก แต่ถ้าจัดจุดตรวจ ในระเบียบต้องยืนอยู่ในจุดตรวจนะครับต้องมีป้ายมีกลวยต้องยืนดักแบบนั้นนะครับอันนี้เขาเรียกยืนดัก เขาเรียกยืนดักครับ ดู ถ้าไปยืนอยู่ตรงป้ายตรงกลวยนะอันนั้นนะถูกต้องอันนั้นนะตามระเบียบแน่นอนนะครับทำได้แน่นอน แต่ให้มายืนตามแบบนี้เนี่ยยืนแบบนี้เนี่ย ไม่ถูก ผมเข้ามาเมื่อกี้มีสเกลขี่รถตามมาอยู่ 2-3 คันมีสเกลหน้าก็ตามระเบียบแหละครับในการตั้งจุดตรวจจะต้องมีสเกลหน้าสเกลหลังนะครับ ยืนหลบ ไม่ปรากฏตัวเห็นไหมในระเบียบเห็นไหมครับ จะต้องมีสเกล ยืนก่อนเข้าด่านแอบก่อนเข้าด่านหรือหลังด่าน ไม่ปรากฏตัวอันนั้นก็คือในระเบียบถูกต้องนะครับแต่ถ้าเกิดจุดตรวจที่มีการตั้งเนี่ยมันไม่ถูกต้องถึงแม้ท่านจะมีสเกลหน้ามันก็ไม่ถูกอยู่ดีนะครับถ้าเกิดการเริ่มต้นแล้วมันไม่ถูก แล้วจะเอาอะไรมาถูกตามหลังอ่ะใช่ไหม ถาม สารวัตรแล้วสารวัตรบอกว่า ว14ตอน 5:30 นตอนนี้ประมาณ 10:10 10:46 นาที 10:46 นาที ก็ประมาณอีก 40-50 นาทีนะครับ จะเลิก มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ทั้งหมด5 นาย 5 นาย แต่เมื่อกี้เห็น ตำรวจจราจรขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจากหน้าด่าน3 นายไม่รู้ว่าปฏิบัติงานร่วมกันหรือไม่นะครับ ไม่ใช่ของบางพลีนะครับเป็นของสป.จราจรเมืองสมุทรปราการเลยไม่ใช่บางพลีนะครับ เห็นไหม นี่ หัวโค้งเลี้ยวเข้ามา จริงๆแล้วเดี๋ยวก่อนเข้าด่านเนี่ยมันต้องมีป้ายมีกลวยเตือนนะครับแต่ป้ายกับกลวยไปเตือนอยู่นู่นนู่นตัวไปเตือนอยู่ตรงเลียบบางนาตราดนู่นนะครับมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับถนนเส้นนี้นะ ป้ายกับกลวยมันไปอยู่นู่น ถนนเลียบบางนาตราดอันนี้เป็นถนนที่เลี้ยวเข้ามาคลองส่งน้ำเนี่ยเลี้ยวเข้ามาคลองส่งน้ำ แล้วก็เอาเจ้าหน้าที่มายืนดักแบบนี้ <coughs> นะครับ ก็ฝากจราจรเมืองสมุทรปราการแล้วกันนะผู้กำกับนะครับ ถามว่าท่านตั้งจุดตรวจดีไหมดีครับ แต่ระเบียบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกท่านก็ต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ไม่ใช่ว่า ตั้งป้ายที่หนึ่งแล้วมายืนดักเอาที่หนึ่งอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ แล้วระดับ หัวหน้าผู้คุมด่านเนี่ยนะครับ หัวหน้าผู้คุมด่านเนี่ยท่านสารวัตรพนาเนี่ย ไม่มีกล้อง body camera นะไม่มีนะครับ ถามว่ามันมีข้อยกเว้นไหมในระเบียบมันมีเขาบอกว่าระดับสารวัตรไม่ต้องพกพากล้องได้ไหมไม่มีนะผมอ่านแล้วมันไม่มี ในเมื่อมันไม่มีก็ต้องแสดงว่า ทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ณจุดตรวจจะต้องมีกล้องทุกนาย อันนี้ผมเข้าใจแบบนั้นนะ แต่ระดับสารวัตรหัวหน้าผู้คุมด่านไม่มีนะครับ ก็ดูแล้วกัน ผมไปคุยกับท่านพนามาแล้วนะครับ อันนี้มาแบ่งปันบรรยากาศ การยืนดัก อันนี้ผมเรียกยืนดักนะ เพราะยืนแบบนี้มันเข้าข่ายยืนดักอยู่แล้วครับ ถามว่ายืนดักเพราะอะไรก็เพราะว่านู่นครับ เห็นไหม นู่นรถจอดอยู่ตรงนู้น นู่นครับรถจอดอยู่นู่น ป้ายกับกลวยก่อนเข้าด่านจอดอยู่เส้น เลียบบางนาตราดกม.ที่19แต่เอาตำรวจมายืนดัก ในซอยถนนเลียบคลองส่งน้ำ คืออะไร คืออะไรผมก็ไม่รู้นะว่าคืออะไร แต่ก็ชมไปแล้วกันนะครับชมวิธีการปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วกัน นะตอนนี้ไม่มีเรียกแล้วไม่มีเรียกแล้วถ้าไม่มีเรียกก็น่าจะว.14ได้แล้วนะ เพราะถ้าตั้งไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ การที่ท่านมาตั้งเนี่ยนะครับมันจะต้องมีเหตุ อันสมควรในการตั้งนะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ มีการก่ออาชญากรรมบ่อย มีสถิติเยอะไม่เว้นแต่ละวันช่วงเวลาไหนมีการก่อเหตุเยอะอันนั้นเอาเหตุผลสนับสนุนในการที่จะขอตั้งจุดตรวจนะครับแต่ท่านมาตั้งนี่ท่านมาตั้งเพื่อจะสุ่ม จับพรบขาดภาษีขาดไม่มีใบขับขี่ อันนี้ ผมมองว่ามันไม่เข้าเหตุอันสมควรในการที่จะมาขอตั้งนะครับ แล้วการตั้งก็มายืนดักตรงหัวโค้งแบบนี้มันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ไม่รวมทุกองค์กรนะครับเฉพาะ จราจรสป.เมืองสมุทรปราการ ฮัลโหล
มืดมืด
นี่ยังมืด
ไอ้ตัวเจ้าน่ะมืด
เอามืดทำไงอ่ะหน้าจอผมมันไม่มืดอ่ะ
มันจะมีใครเห็นเนาะ
เอาก็หน้าจอผมมันไม่มืดเลยผมทำไงอ่ะ เอ้าผมดูอยู่เนี่ยผมอ่านคอมเมนต์อยู่เนี่ย ให้ผมทำไงอ่ะ <laughs> ซื้อเครื่องใหม่ผมดิ
รายงานให้ทราบเฉยๆครับ
อ๋อ นึกว่าจะซื้อเครื่องใหม่ให้ผมอุตส่าห์ดีใจ
ไหนก็ได้
โอ้ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวผมเปิดดูอีกเครื่องนึงมันมืดจริงหรือเปล่าแป๊บนึง ครับครับ อ๋อพิยุทธไม่ใช่บางพีครับเป็น จราจรสมุทรปราการครับไม่ใช่บางพีนะพี่นะพี่เข้าใจผิดนะ เป็นจราจรสมุทรปราการ นี่เนี่ย ไงมาเรียกรถหัวโค้งเนี่ยไหม มันคือไหมเรียกรถหัวโค้งเนี่ยมันใช้ได้ไหม เรียกรถเนี่ยรถเขาจะเลี้ยวเข้ามาเนี่ยนะครับพอเลี้ยวเข้ามาเนี่ยมายืนเรียกเนี่ยยืนเรียกเนี่ยคืออะไร ดิเขาก็บอกว่าชัดเจนชัดเจน อ่ะก็ยังยืนเรียกหัวโค้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังยืนเรียกหัวโค้งเหมือนเดิม ดูนู่น อันนี้รถติดเพราะว่ายืนโบกนะ เนี่ย รถติดก่อนเข้ามาเนี่ยเพราะว่ามายืนโบกเอาตรงนี้นะ ดูวิธีการยืนเรียก นะครับ จุดประสงค์คือ ยืนดูป้ายภาษีพรบนั่นแหละครับ นะครับ จุดประสงค์หลักคือยืนดูป้ายภาษีพรบ เห็นไหม นู่น เรียกคันนึงรถติดเป็นแถวเห็นไหม โอ้นี่ขนาดผมเรียนไปยังผู้บังคับการแล้วนะ ขนาดผมโทรคุยไปหาผู้บังคับการแล้วนะ ยังมายืนเรียกกันแบบนี้อีก โอ้โห สงสัยผมต้องแจ้งไปยังเจเลสำนักงานตำรวจแห่งชาติละมั้ง ขนาดผมร้องเรียนโดยตรงไปถึงผู้บังคับการ ยังให้มาเรียกหัวโค้งเหมือนเดิมอีก ตายแล้ว ตายแล้วประเทศไทย สงสัยต้องร้องไปยังเจเลมั้งครับ นะ เดี๋ยวผมขอเก็บภาพก่อน เนี่ย มายืนดักหัวโค้ง แล้วท่านทำให้รถติดเนี่ยท่านทำให้รถติดเนี่ย เพราะท่านมายืนเรียกเนี่ย คืออะไร งงไหม งงไหมครับ งงดิแต่ไม่ต้องงงนี่คือความจริง ความจริงที่เกิดขึ้น ยืนแบบนี้ จริงๆแล้วเขาไม่ให้ทำนะครับเขาไม่ให้ทำนะแต่ถ้าท่านตั้งจุดตรวจตั้งจุดสกัดอันนั้นเขาให้ท่านปฏิบัติแต่ท่านต้องอยู่หลังป้ายหลังกลวย หลังจากมีการแจ้งเตือนนะครับ ดู โอ้โห เบรกหัวทิ่มเลยเกือบ เรียกโดยไม่มีป้ายแจ้งเตือน เดี๋ยวถ้าตูมขึ้นมานี่เชื่อไหมว่าจะมีการว14เชื่อไหม เนี่ยถ้าตูมขึ้นมานี่เดี๋ยวจะมีการว14โดยกระทันหันเลย อันนี้ถือว่าผมแจ้งผู้บังคับการผู้บังคับบัญชาสูงสุดไปแล้วนะ ผมแจ้งผู้บังคับบัญชาสูงสุดไปแล้วนะครับแต่ท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะประสานมาให้นะครับ การประสานผมก็ไม่รู้ว่าประสานแบบไหนหรอก แต่ก็ดูแล้วกัน นะดูแล้วกัน เมื่อกี้ผมมานู้รถ4 5 6โอ้ยจอดเรียงกันเป็นแถว เพราะว่าการมายืนแบบนี้ไง การมายืนดักเอาตรงหัวโค้งแบบนี้ไง เห็นไหม ป้ายกลวยอยู่นู่นอยู่ถนนเลียบบางนาตราดนู่นนะครับ อยู่ถนนเลียบบางนาตราดนะไม่ได้อยู่ในเส้นคลองส่งน้ำนี่นะ ไม่มีป้ายไม่มีกลวยอะไรที่ว่าแสดงสัญลักษณ์ว่าเลี้ยวเข้ามาแล้วจะเจอหน้าที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่มีนะครับ ทุกคนต่างเข้าใจว่าอ๋อด่านมันต้องตรงไปจุดตรวจมันต้องตรงไปเพราะว่ารถนู่นเปิดไฟแวบๆอยู่นู่น ป้ายผู้ควบคุมด่านก็อยู่นู่นนะครับ มันไม่มีอะไรบ่งบอกว่าตรงเนี้ยจะเป็นพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เลยไม่มี แต่เลี้ยวเข้ามาเจอเลย มีจราจรอยู่3นายมีระดับ ผู้กองหรือสารวัตรไม่รู้คนนึง ง่ายดี ง่ายดีง่ายดีเดี๋ยวผมไปคุยกับ ท่านพนายอีกรอบนึง นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปคุยกับท่านพนายอีกรอบนึง ถ้าโทรศัพท์ผมมีปัญหาก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ดูเรียกรถดู เรียกรถทีดูดิ ดูดิ นู่น เรียกรถคันนึงติดไปยันนู่น เพราะอะไรครับเพราะมาเรียกรถหัวโค้ง มาเรียกรถไปหัวโค้ง ไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลย ให้ดูกันชัดๆ นี่ อันนี้ถนนเลียบบางนาตราด นะครับมาจากชลบุรี พอเลี้ยวมาปุ๊บนี่พอเลี้ยวเข้ามาปุ๊บอันนี้เป็นเส้นคลองส่งน้ำเส้นคลองส่งน้ำที่จะไปบางพลีนู่นไปเจอตำรวจยืนอยู่ 3-4 คนนู่น แต่ป้ายหยุดตรวจนู่นป้ายหยุดตรวจไปอยู่เส้นเลียบบางนาตราดป้ายหยุดตรวจไปอยู่นู่นกลวยไปอยู่นู่น รถไปจอดอยู่นู่นเห็นไหมครับ ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะนะ มันไม่ถูกต้องอ่ะ ใครว่าถูกก็ว่าถูกไปแต่ผมบอกว่ามันไม่ถูกอ่ะ ถ้าท่านจะตั้งนะถ้าท่านจะจุดประสงค์หลักๆในการเรียกคือเส้นเลียบบางนาตราดไม่มีการเรียกรถนะไม่มีการเรียกรถแต่ป้ายกับกลวยไปอยู่นู่น ป้ายผู้คุมด่านอยู่นู่นนู่นอยู่ท้ายรถนู่น แต่ตรงที่ให้เจ้าหน้าที่ยืนปฏิบัตินี่ ไม่มีป้ายไม่มีกลวยอะไรเลยแต่ให้เจ้าหน้าที่มายืนปฏิบัติแบบนี้ ผมว่ามันทะแม่งทะแม่งไงก็ไม่รู้นะ มันดูแปลกๆไงก็ไม่รู้นะครับ นี่แหละ ถ้าเกิด เราในฐานะประชาชนนะครับ ไม่มานำเสนอ ผมถามว่าจะมีใคร มาตรวจสอบ การขออนุญาตการตั้งจุดตรวจของ ตำรวจทั่วประเทศ จะมีใครมากล้าตรวจจะมีใครลงมาตรวจสอบบ้างไหมครับ เพราะในระเบียบท่านก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าเกิดการขอตั้งจุดตรวจ จะต้องมีระดับผู้บังคับบัญชาสุ่มตรวจทุกครั้ง แต่ตอนนี้ผมถามว่าจุดตรวจตรงนี้มีการลงมาสุ่มตรวจบ้างหรือยังนะเนี่ย เห็นไหมรถเลี้ยวไปผมถามว่าเห็นป้ายเห็นกลวยมีอะไรบ่งบอกว่าข้างหน้ามีเจ้าหน้าที่ไหมไม่มี ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่ายืนดักเนี่ยเขาเรียกยืนดักแต่ถ้ายืนปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันต้องยืนอย่างนี้เนี่ยยืนปฏิบัติหน้าที่ เพราะป้ายอยู่นู่น ป้ายอยู่ถนนเส้นนู้นนะครับ นู่น ป้ายกลวยอยู่นู่น ป้ายกลวยอยู่ตรงนู้นนู่นรถอยู่นู่นป้ายผู้คุมด่านอยู่ตรงนู้น แล้วกล้อง CCTV อยู่ตรงนี้เนี่ยกล้อง CCTV อยู่ตรงนี้ แต่เอาลูกน้องไปยืนอยู่นู่นผมถามว่ากล้อง CCTV มันจะมองเห็นไหม เห็นไหมครับไม่เห็น แต่เอาเถอะ ในเมื่อผมร้องเรียนไปถึงท่านวันลบแล้วผมโทรไปหาท่านวันลบโดยตรงเมื่อกี้นะครับ ตอนที่ไลฟ์สดมันตัดไป ผมโทรไปหาท่านวันลบโดยตรงท่านก็ให้คำ ชี้แจงมาแล้วนะ แล้วท่านบอกว่าท่านจะ ประสานงานท่านพนาให้ ท่านพนาเป็นสารวัตรที่ควบคุมการตั้งจุดตรวจวันนี้ ป้ายก่อนเข้าด่านนี้แค่นี้ครับ ไม่รู้ว่าข้างหน้านู้นมีป้ายจุดแจ้งเตือนก่อนหรือไม่ไม่รู้นะผมไม่รู้ แต่มาถึงมีป้ายตรงนี้นะครับ ศูนย์จราจรเมืองสมุทรปราการ อักษรย่อสจรสป.
ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่า <laughs> อ่านผิดขออภัยนะครับอ่านผิดขออภัย ก็ถ้าเกิดท่านสามารถทำแบบนี้ได้นะสภ.สน.อื่นทั่วประเทศก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะอะไรเพราะในเมื่อ คำสั่งที่ออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งมาเป็นคำสั่งเดียว แต่ จราจรเมืองสมุทรปราการ ทำแบบนี้แล้วไม่ผิด ก็แสดงว่า จราจรทั่วประเทศก็สามารถทำได้เหมือนกันใช่ไหม ก็คือ เอาป้ายเอากลวยไปตั้งอีกที่หนึ่งไปตั้งถนนอีกเส้นหนึ่ง แล้วก็ให้ลูกน้องไปยืนดักอีกเส้นหนึ่งใช่ไหม แสดงว่าที่อื่นก็ทำได้นะครับที่อื่นก็เอาไปเป็นตัวอย่างได้นะ ในการตั้งจุดตรวจหรือจุดกวดขันวินัยอะไรจราจรอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้า จราจรเมืองสมุทรปราการทำได้สน.อื่นสภ.อื่นก็ทำได้เหมือนกัน นะครับมันจะได้ไม่เป็นการเสียเปรียบได้เปรียบกัน อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ แต่ถ้าเกิดป้ายกับกลวยมันมาอยู่ในเส้นนี้นะอยู่เส้นนี้ มันก็ตั้งไม่ได้อีกเพราะมันเป็นอะไรนะฮะมันเป็นทางร่วมทางแยกเป็นหัวโค้งมันตั้งไม่ได้ ถ้าตั้งได้จะต้องนู่นขยับไปนู่น ขยับไปนู่นนะครับต้องมองเห็นอย่างเด่นชัดก่อนเข้าด่านไม่น้อยกว่า150 เมตร มันจะต้องเลื่อนไปตั้งตรงนู้น อันนี้ระเบียบที่ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดจะเอาขนป้ายขนกลวยนั้นมาตั้งตรงนี้มันตั้งไม่ได้ครับ เพราะระเบียบเขาห้ามตั้งทางร่วมทางแยกทางโค้ง ก็เลยเอาไปตั้งตรงทางตรงซึ่งอยู่ถนนเลียบบางนาตราด ป้ายก็ตั้งทางตรงนู่น แต่บริเวณนี้ ไม่มีการมายืนเรียกตรวจเรียกจับอะไรทั้งสิ้น เน้นเฉพาะในซอย เลียบคลองประปาในคลองส่งน้ำคลองส่งน้ำ เน้นเฉพาะเลียบคลองส่งน้ำเท่านั้น นะครับ ดูรถ ดูการจราจร นะ ถามว่า ป้ายนั้น เหมาะสมไหม ป้ายผู้คุมด่านนั้นมันเป็นป้ายที่ ได้มาตรฐาน จาก เอามาตรฐานแล้วกันนะไม่ต้องไปอิง ISO 19002 ไม่ต้องไปอิง ISO สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ต้องไปอิงISO ว่าป้ายมาตรฐานความกว้างเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่ไม่ต้องไปอิงเพราะว่าแต่ละที่มาตรฐานไม่เหมือนกัน บางที่ป้ายใหญ่ มองเห็นชัดเจนบางที่กระจ้อยนิดเดียวบางที่เอาไปตั้งไม่หลบในไปตั้งหลบไว้ในหลืบก็มีเห็นไหม เราเห็น แทบทุกรูปแบบอะในการตั้งจุดตรวจในการตั้ง จุดสกัด ป้ายมีทุกรูปแบบ เราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้มาตรฐานที่เขา บังคับให้ใช้มาตรฐาน ในการระบุ ว่าป้ายจะต้องมีขนาดเท่าไหร่มองเห็นเด่นชัดจากระยะเท่าไหร่ ถามว่ามันมีไหมในระเบียบ ผมว่ามันน่าจะมีนะ ผมเคยอ่านเห็นคร่าวๆด้วยซ้ำไปนะครับ แต่เผอิญวันนี้ผมไม่ได้เอาเอกสารมา พอดีผมมีธุระไปคุยธุระกับป๋ามานพสมุทรปราการ เป็นทางผ่านนะผมไม่ได้ตั้งใจมาเดี๋ยวจะหาว่าผมตั้งใจมาไม่ใช่นะครับพอดีผมขี่ผ่านมาเส้นคลองส่งน้ำมี FC เขาแจ้งมาว่า พี่แจ็คมีการตั้งด่านคลองส่งน้ำ พอดีผมอยู่ตรงนั้นพอดีก็เลยแวะมาดูก็เจอจริงๆนะครับ ก็ฝาก เจเลแล้วกันนะครับฝากเจเล ช่วยดูวิธีการปฏิบัติในการตั้งจุดตรวจของ ศูนย์จราจรเมืองสมุทรปราการให้หน่อยนะครับ หัวหน้าผู้คุมด่านคือท่านพนานะครับ ป้ายอยู่นู่นครับ ป้ายอยู่นู่นกลวยอยู่นี่ นะครับ แต่เอาตำรวจไปยืนจับอยู่นู่นนู่นนู่น ดีไหม <laughs> เดี๋ยวท่านพนาจะเลิกแล้วผมก็จะไปธุระต่อนะครับ ก็ขอบคุณแล้วกันสำหรับหลายๆท่านที่เข้ามา เยี่ยมชม เคสไลฟ์แรกโทรศัพท์ผมมีปัญหามันตัดไป เดี๋ยวผมจะเดินทางต่อ นะครับไปหาป๋ามานพสมุทรปราการ อันนี้มาแบ่งปันบรรยากาศ ผมร้องเรียนไปแล้วที่ท่านวัลลภนะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกับท่านสารวัตรพนาแล้ว ส่วนท่านจะปรับปรุงหรือแก้ไขยังไงอันนั้นเรื่องของหน่วยงานท่านผมไม่เกี่ยวแล้วผมในฐานะประชาชน ผมมานำเสนอให้ดูนะครับ ก็ผิดว่ากันไปตามผิดแต่ถ้าเกิดมันไม่มีการ ลงโทษอะไรนะ เดี๋ยวผมจะร้องเรียนไปที่จเรตำรวจแห่งชาตินะครับเคสนี้นะ รอดูว่า จะมีการแก้ไขปรับปรุงอะไรไหม พากันมายืนอยู่อย่างนี้ ภาพนี้สวยเดี๋ยวขอเก็บภาพนี้สักภาพก่อน ภาพนี้สวยมาก โอ้กล้องผมชัดดีไหม โอเค เราในฐานะประชาชนเรามาดูวิธีการปฏิบัติหน้าที่ครับ ถูกว่ากันไปตามถูก ผิดก็ต้องมีการแก้ไขปรับปรุง ไม่สนับสนุนนะครับไม่สนับสนุนการทำผิดนะ ถ้าเกิดยกตัวอย่างเช่น ภาษีขาดพรบขาดคุณต้องรับผิดชอบนะครับเพราะว่ามันเป็นกฎของสังคม ไม่ใช่ว่าภาษีขาดก็เอามาขับพรบขาดก็เอามาขับไม่ใช่นะคุณต้องไปต่อภาษีพรบให้มันเรียบร้อยนะครับทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน แต่การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่คุณต้องปฏิบัติภายใต้ระเบียบข้อบังคับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนกันไม่มีข้อยกเว้นครับขอบคุณทุกคนแจ็คแซ่ล้อสวัสดีครับ